โอ้โห สีนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดขอบสีแดงมะเหมี่ยว ด้ายเย็บสีครีมค่ะ กับชุดเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปฟองน้ำที่ทนที่สุดสบายที่สุด
ฟอง สุด
หุ้มด้วยหนังตัวพรีเมียมเลยนะคะ การันตีว่าใช้ทน เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหล นั่งสบายด้วยค่ะ ไม่ปวดหลังสามารถเปิดหยิบของด้านใต้ได้แค่ล้วงแล้วยกขึ้นแบบนี้เลยได้ทั้งซ้ายและขวานะคะเวลาปิดก็กดลงแบบนี้ง่าย
สาม เปิด
ๆเลย จะมาหน้าร้านก็ได้หรือสั่งไปติดตั้งเองก็ได้มีจัดส่ง ยิ่งใส่กับชุดคู่หน้าที่เป็นชุดสวมนะคะ สวยมากๆงานหรูมากๆ
สวย มาก
ซูมให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่คือตัวหนังพรีเมียม แล้วด้ายที่ใช้ก็เป็นด้ายไนลอน เรื่องคุณภาพเราจัดเต็มให้แน่นอน สวมทับเต็มตัวไม่เห็นเบาะเดิม ด้านหลังมีกระเป๋าใส่ของให้ คันนี้เป็นรถรีโวข้างประตูเดิมเป็นผ้าก็มาทำเป็นหนังให้ดูแลรักษาง่ายๆ
ให้
ใครที่อยากได้งานสวย
ใคร
งานทน เลือกสีเลือกลายได้ตามชอบ มาเจอกันได้ที่ลาดพร้าว 124 โรงงานคาร์ไบโปรดักนะคะ